เอาละค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ teacher จะพาเด็กๆไปหาสัตว์ประหลาดกันค่ะ เราไปดูนะคะว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นที่เราจะไปทำในวันนี้ คือตัวอะไรกันค่ะ ตามไปเลยค่ะเด็กๆ
จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Teacher Picky ได้พาเด็กๆไปบุกหุบเขาไดโนเสาร์กันที่สวนนงนุชพัทยากันนะคะ แล้วเราก็ได้เจอกับเจ้าตัวนี้ค่ะ เจ้าสไปโนซอรัสกัน หลังจากนั้นเราก็กลับมาสร้างสรรค์เจ้าตัวนี้กันที่บ้านกันค่ะ จนถึงขั้นตอนที่ไม่ยากแล้ว งั้นเราไปสร้างสรรค์ผลงานของเรากันต่อดีกว่าค่ะ
ช่วงสาธิตฮิตทำตาม
เด็กๆ คะ ในครั้งที่แล้วเราได้พิมพ์ภาพเจ้าตัวสไปโนซอรัสจากแผ่นรองกันกระแทกกันไปแล้วนะคะ แล้วเราก็วาดขาและแขนของเจ้าตัวนี้เพิ่มเติมด้วยก้านสำลี เมื่อรอสีจนแห้งสนิทแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ ให้เด็กๆปะติดชิ้นส่วนต่างๆลงไปในตัวของเจ้าสไปโนซอรัสกันค่ะ โดยชิ้นส่วนที่ teacher ให้ไปก็จะมีชิ้นส่วนของตา ฟัน หน้าท้อง แล้วก็เกล็ดหลังของเจ้าตัวนี้กันนะคะ เด็กๆสามารถจัดวางได้ตามแบบบนภาพนี้ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะได้ภาพสไปโนซอรัสสร้างจากแผ่นรองกันกระแทกหรือ bubble ของเด็กๆกันค่ะ ช่วงสรุปท้ายบทเรียน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ เด็กๆคงจะสนุกน่าดูเลย เพราะว่ามีต้นแบบรูปปั้นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ให้เด็กๆได้สร้างสรรค์กันนะ เอาละค่ะ เด็กๆคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Teacher Picky Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ครั้งหน้า Art on Tour เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกัน อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ โชคชัย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย